กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนวันนี้เจอกับบักหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยบักหนึ่งก็ต้องขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปของบักหนึ่งด้วยเด้อแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆสายนักลงทุนทั้งหลายนะครับ พี่ๆที่กำลังติดตามบักหนึ่งอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มไปร่วมกิจกรรมนะครับหรือว่าไปรับทีเด็ดและก็ตัว วี ไอ พี ในกลุ่มได้นะครับ ในกลุ่มของบักหนึ่งก็พาบวกกันได้ทุกวันนะครับสำหรับเมื่อคืนนี่ก็พาพี่ๆบวกกันไปพอสมควรเลยนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับยังไม่มีกลุ่มอยู่นะครับยังไม่มีกลุ่มทีเด็ดก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับเอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับบักหนึ่งก็มีมาฝากพี่ๆสามคู่เช่นเดิมนะครับคู่แรกของเรานะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนยูนะครับคู่นี้เป็นบอลถ้วยนะครับเป็นถ้วยใหญ่ของอังกฤษอีกถ้วยนึงครับนั่นก็คือถ้วย อ่า เอฟ เอ คัพนะครับแล้วนัดนี้ก็เป็นนัดชิงแล้วนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับเป็นศึกกัลโช่ซีรี่อานะครับเป็นคู่ระหว่างเอ็มโปลีเปิดบ้านเจอกับลาซิโอครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นบอลถ้วยเยอรมันครับเป็นทางด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับเราจะมาเริ่มจากคู่แรกเลยครับนั่นก็คือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางด้านแมนยูนะครับเราจะมาเริ่มจากผลงานโดยรวมนะครับในเกมลีกสิบนัดล่าสุดของทั้งคู่กันนะครับเริ่มจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้แปดนัดนะครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับซึ่งสองนัดสุดท้ายนะครับพวกเขาเองสะดุดนะครับ ออกไปเยือนทางด้านไบรตันนะครับเสมอไปได้ หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับถึงเขาจะสะดุดสองนัดสุดท้ายพวกเขาก็ได้แชมป์ลีกไปครองแล้วครับเราจะมาดูผลประกอบการนะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับว่าเขาจะทำกำไรหรือว่าขาดทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งผลประกอบการนะครับสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนไปสี่นัดนะครับ ทำกำไรครึ่งนึงไปหนึ่งนัดนะครับที่เหลือห้านัดพวกเขาขาดทุนครับเรามาต่อกันที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลงานสิบนัดในลีกของพวกเขานะครับล่าสุดนี่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เจ็ดนัดนะครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสองนัดครับซึ่งสี่เกมสุดท้ายนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันไปสองประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนบอร์นมัธเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนะครับนัดสุดท้ายนะครับเอาชนะฟูแล่มไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่าช่วงหลังๆนะครับฟอร์มของแมนยูสี่นัดสุดท้ายก็ถือว่าโหดพอตัวเลยครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ติดกันสี่นัดรวดเลยครับส่วนทางด้านนะครับผลประกอบการนะครับว่าขาดทุนหรือกำไรของทางด้านแมนยูสิบนัดล่าสุดนะครับพวกเขาทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนไปสี่เกมนะครับแล้วก็ กำไรครึ่งนึงหนึ่งครั้งนะครับ เสมอตัวไปสองครั้งนะครับ ขาดทุนไปสองครั้งแล้วก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งครั้งครับและสุดท้ายนี่นะครับเราก็จะไปดูทางด้านผลงาน Head to Head นะครับในเกมลีกของทั้งคู่นะครับที่เจอกันสิบนัดล่าสุดครับทางด้านผลงาน Head to Head นะครับสิบนัดที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เปรียบอยู่ครับพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ห้านัดนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่นัดครับเรามาต่อกันที่ผลงาน Head to Head นะครับในถ้วย เอฟ เอ ครับของของพวกเขานะครับ Head to Head ถ้วย เอฟ เอ ครับครับนัดชิงพวกเขาเคยเจอกันทั้งหมดสามครั้งนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เปรียบสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสองนัดนะครับแล้วก็แพ้ทางด้านแมนซิตี้หนึ่งนัดครับซึ่งครั้งสุดท้ายนะครับที่เจอกันเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองครับส่วนผลประกอบการนะครับของถ้วยอ่า เอฟ เอ คัพนะครับที่ผ่านมาสามนัดพวกเขาทำกำไรได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ขาดทุนไปสองครั้งติดๆกันครับเราจะมาต่อกันที่แผนการเล่นนะครับแล้วก็รายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งคู่ครับเริ่มจากทางด้านแมนซิตี้ครับเริ่มจากทางด้านของแมนซิตี้นะครับพวกเขามาในแผนการเล่นนะครับ สาม สี่ สาม ครับแล้วก็สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับของพวกเขาผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านเอเดอร์สันนะครับกองหลังสามคนนะครับพวกเขาใช้เป็นทางด้านลูเบนดีอาร์ครับ มานูเอลอาคันยี่ครับ คายวอลเกอร์ครับส่วนทางด้านกองกลางสี่คนนะครับพวกเขาใช้เป็นทางด้านจอห์นสโตน อิกายกุนโดกัน เควินเดอะบอยครับ แล้วก็โรดิโกเอินเดสครับแล้วก็สุดท้ายที่กองหน้าสามคนนะครับพวกเขาใช้งานเป็นทางด้านเบอร์นาโดซินวา แจ็คกินลิสแหละครับ แล้วก็ กองหน้านะครับ หน้าเป้าของพวกเขาใช้เป็นเออร์ลิงฮันแลนด์ครับก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรามาดูทีมแมนยูกันต่อเลยครับแมนยูนะครับมาในแผนการเล่นนะครับ สี่ ห้า หนึ่ง ครับผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับของเขาประกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นทางด้านดาบิดเดเคอาครับกองหลังสี่คนนะครับพวกเขาใช้งานเป็นทางด้านลูกชอ ดิเอโกดาโลวิกเตอร์ลินเดเลฟ แล้วก็สุดท้ายเป็นทางด้านลาฟาเอลวารานครับส่วนทางด้านกองกลางห้าคนนะครับพวกเขาใช้เป็นทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดส คาเซมิโลคริสเตียนอีริกเซน จาดอนซานโช แอนโทนีครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่กองหน้านะครับหน้าเป้าหนึ่งคนพวกเขาใช้งานเป็นทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดครับก็จบไปแล้วนะครับนั่นก็คือสำหรับรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรามาดูต่อกันที่เรื่องเรทราคานะครับคู่นี้นะครับบอลคู่นี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทางด้านแมนยูนะครับเรทราคาเปิดอยู่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นต่ออยู่ประมาณหนึ่งลูกนะครับส่วนทางด้านสูงต่ำเต็มเวลานะครับเปิดเรทมาอยู่ที่สามลูกนะครับส่วนทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับไหลไปทางด้านอ่าแมนซิตี้ครับอยู่ที่ หนึ่ง จุดสี่เก้า นะครับสุดท้ายที่ราคาสูงต่ำครึ่งแรกนะครับสูงต่ำครึ่งแรกเปิดเรทอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนยูนะครับพี่ๆครับคิดว่าพี่ๆจะเชียร์ทีมไหนสำหรับบักหนึ่งนะครับคู่นี้ขออยู่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้พวกเขาร่อนแรงครับฟอร์มเขาร่อนแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวผู้เล่นของเขานะครับตัวหลักก็ไม่มีใครมีปัญหาบาดเจ็บสักตัวนะครับฟิตทุกตัวครับตอนนี้เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับนั่นก็คือคู่ระหว่างเอ็มโปลีนะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านลาซิโอครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางครับลงเล่นสามสิบเจ็ดนัดนะครับชนะไปสิบแพ้เสมอสิบสามแพ้สิบสี่นะครับได้สามสิบเจ็ดนะครับเสียสี่สิบเจ็ดมีสี่สิบสามแต้มครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับอยู่อันดับสองของตารางครับลงเล่นไปสามสิบเจ็ดนัดนะครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอแปดแพ้แปดครับได้ห้าสิบแปดเสียสามสิบนะครับมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มเราจะมาเริ่มจากผลงานโดยรวมนะครับสิบเกมในเกมลีกของพวกเขานะครับเริ่มจากเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีนะครับผลงาน ในลีกสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาเองสามารถเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับซึ่งห้าเกมสุดท้ายนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับเริ่มจากเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตาน่านะครับไปสองประตูต่อหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็ออกไปเยือนทางด้านซามโดเรียนะครับเสมอกับซามโดเรียหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสสี่ประตูต่อหนึ่งครับ เปิดแล้วก็ออกไปเยือนทางด้านเวโรนานะครับเสมอเวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดนะครับเสมอไปสองและแพ้ไปสามครับซึ่งเกมในบ้านของพวกเขานะครับสามนัดสุดท้ายนี่ครับพวกเขาแข็งแกร่งครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ เปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตาน่าไปได้สองประตูต่อหนึ่ง และสุดท้ายนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านยูเวนตุสนะครับไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านผลประกอบการนะครับเกมในบ้านของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถทำกำไรให้ทางด้านพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึงห้าเกมนะครับแล้วก็ทำกำไรครึ่งหนึ่งไปหนึ่งเกมนะครับที่เหลืออีกสี่เกมพวกเขาขาดทุนครับและสามนัดสุดท้ายนะครับพวกเขาทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนสามนัดติดมาแล้วครับมาดูกันต่อนะครับทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับผลงานในลีกพวกเขาสิบนัดล่าสุดนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้หกนัดนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับและสามเกมสุดท้ายนะครับพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับพวกเขา เปิดบ้านเอาเสมอทางด้านเลเช่ไปสองประตูต่อสองนะครับ ออกไปเยือนทางด้านอูดินิเซ่นะครับเอาชนะอูดิเนเซ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปิดบ้านเอาชนะเคโมเนเซ่ไปได้สามประตูต่อสองครับส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนของพวกเขานะครับสิบนัดล่าสุดในเกมลีกครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองครับและสามเกมสุดท้ายของพวกเขานะครับพวกเขารู้สึกจะสะดุดนิดหน่อยนะครับ เริ่มจากออกไปเยือนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับแพ้อินเตอร์มิลานสามประตูต่อหนึ่งครับออกไปเยือนเอซีมิลานนะครับแพ้เอซีมิลานสองประตูต่อศูนย์ นัดสุดท้ายนะครับเขาเก็บชัยชนะได้นะครับโดยการออกไปเยือนทางด้านอูเดเนเซ่นะครับชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูต่อเรื่องผลประกอบการนะครับสิบเกมล่าสุดของพวกเขานะครับ พวกเขาสามารถทำกำไรให้พี่นักลงทุนไปได้ถึงหกเกมนะครับ แล้วก็ขาดทุนไปสามนะครับขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งเกมครับเรามาต่อกันที่ผลงาน head to head ของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมาสิบนัดล่าสุดนะครับซึ่งทางด้านเอ็มโปลีนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปเจ็ดนัดครับและที่น่าสนใจนะครับสองนัดล่าสุดนะครับสองนัดสุดท้ายที่เจอกันนะครับ พวกเขาเสมอกันไปทั้งสองนัดเลยครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านนะครับที่ทางด้านเอ็มโปลีนะครับเจอกับลาซิโอนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับพวกเขาทำได้เพียงชนะไปแค่สามนัดนะครับ เสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงหกนัดครับสามนัดสุดท้ายนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับลาซิโอนะครับเริ่มจากปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอนะครับสองประตูต่อศูนย์ปี สองพันสิบแปด นะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอนะครับสามประตูต่อหนึ่งครับซึ่งก็ดูแล้วนะครับสามนัดหลังนะครับที่ทางด้านเอ็มโปลีเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนะครับพวกเขายังไม่สามารถเอาชนะทางด้านลาซิโอได้เลยนะครับส่วนทางด้านผลประกอบการนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับพวกเขาสามารถทำกำไรให้ทางด้านพี่ๆนักลงทุนได้แค่สองนัดนะครับ แล้วก็กำไรครึ่งหนึ่งไปสองครั้งนะครับ เสมอตัวไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ขาดทุนไปสี่ครับและสุดท้ายนะครับสำหรับราคานะครับเรทราคาคู่นี้นะครับเรทเปิดอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับเปิดอยู่ที่ราคาปอปานะครับส่วนทางด้านสูงต่ำเต็มเวลานะครับเรทเปิดอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามครับและก็ทางด้านราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ อ่าราคาไม่ต่างกันครับไม่หนีกันมากครับซึ่งค่าน้ำอยู่ทางด้านเจ้าบ้านนะครับ สามจุดหนึ่งแปด ครับส่วนทางด้านทีมเยือน สามจุดสี่หนึ่ง ครับส่วนทางด้านสูงต่ำครึ่งแรกนะครับ เรทเปิดมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่เอ็มโปลีเจอกับลาซิโอนะครับ พี่ๆนะครับคิดว่ายังไงสนใจทีมไหนครับ และคู่นี้นะครับสำหรับบักหนึ่งเองนะครับคู่นี้บักหนึ่งขอเชียร์ทางด้านลาซิโอครับ เราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นก็คือคู่ระหว่าง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับเป็นบอลถ้วยนะครับเป็นถ้วยเยอรมันครับนะครับมาเริ่มจากผลงานโดยรวมนะครับในเกมลีกสิบนัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับเริ่มจากทางด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผลงานในลีกนะครับสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถ เก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับและห้าเกมล่าสุดนะครับพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับเริ่มจากเปิดบ้านเอาชนะฮอฟเฟนไฮไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับออกไปเยือนไฟบวกนะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปิดบ้านเจอกับแวร์เดอร์เบอร์เมนนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับเอาชนะบาเยิร์นไปได้สามประตูต่อหนึ่งและนัดสุดท้ายนะครับเปิดบ้านเอาชนะชาลเก้ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านทีมแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ผลงานสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดนะครับเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับซึ่งสามเกมล่าสุดนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับเริ่มจาก เปิดบ้านเอาชนะทางด้านไมนซ์นะครับ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ออกไปเยือนทางด้านชาลเก้ศูนย์สี่เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับ แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะไฟบวกนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ถือว่าช่วงหลังๆของพวกเขานะครับ ผลงานดีขึ้นมานิดนึงนะครับ เรามาต่อกันที่ผลงาน head to head นะครับของทั้งคู่ที่เคยเจอกันในเกมลีกนะครับ ผลงาน head to head นะครับสิบนัดก็เป็นทางด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ เก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับ เสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปสามนัดครับ ส่วนผลงานในบ้านนะครับ ที่พวกเขาเคยเปิดบ้านเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดนัดนะครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสี่นัดนะครับ และเสมอกันไปสามนัดครับ เรามาดูกันทางด้านผลประกอบการนะครับ ทั้งเจ็ดนัดของพวกเขานะครับ พวกเขาทำกำไรให้พี่ๆนักลงทุนไปแค่เพียงหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ทำกำไรครึ่งหนึ่งไปสองนัดนะครับ ขาดทุนไปสามขาดทุนครึ่งหนึ่งไปหนึ่งครั้งครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของบอลคู่นี้นะครับ บักหนึ่งเอาเฉพาะสาระสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยนะครับ และคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันในบอลถ้วยเลยนะครับ มันก็เลยยังไม่ค่อยมีก็ยังไม่มีสถิตินะครับ ของทั้งคู่ที่เคยเจอกันในบอลถ้วยมาก่อนนะครับ ก็เลยยิบยกเอาทางด้านสถิติเกมในลีกที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มาให้ และสำหรับบอลคู่นี้นะครับ เรทราคาเปิดอยู่ทางด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ เปิดอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับ เปิดเรทอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ แล้วก็ราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ ค่าน้ำไหลไปอยู่ทางด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ที่ราคาสูงต่ำครึ่งแรกนะครับ เปิดอยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่บักหนึ่งยิบยกมานะครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับ เจอกับแมนยู เอ็มโปลีนะครับ เปิดบ้านเจอลาซิโอ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ เจอกับทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับสำหรับสามทีมที่บักหนึ่งให้ไว้นะครับ นั่นก็เป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับ ลาซิโอ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ แล้วพี่ๆนะครับ คิดว่ายังไงนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็คือรถไปด้วยกันครับ ถ้าเกิดเห็นต่างจะคัดจากสวนก็ไม่ว่ากันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ยังไม่มีกลุ่มอยู่นะครับ ยังไม่มีกลุ่มไว้ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ แอท ที ดี อี ดี เอ็น โอ หนึ่ง นะครับ หรือว่า แอท ที เด็ดโน หนึ่ง นะครับ แอดกันเข้ามาได้นะครับ ในกลุ่มของพวกเรานะครับ มีกิจกรรมให้พี่ๆได้ร่วมสนุกกันทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกเครดิต หรือว่าจะเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมวันหวยออกนะครับ ทายเลขท้ายสองตัวนะครับ แล้วเราก็จะมีทางด้านตัว วี ไอ พี นะครับ ตัวเน้นตัวทีเด็ดกว่านี้ให้อีกนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งพวกเราจะพาพี่ๆนะครับทำกำไรกันทุกวันเลยนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็เชิญเลยนะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เน้นก่อนเลยนะครับ เน้นไว้เลยนะครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และสุดท้ายนี่บักหนึ่งเองก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ